สวัสดีทุกคนนะครับ เอ่อวันนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ เอ่อสำหรับคนที่ใช้เลนส์ Wide แล้วอยู่นั้นเนี่ย อาจจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือบางครั้งเนี่ยเลนส์ Wide เราอะ ถ่ายรูปแล้วไปโฟกัส ฉากหลังแทนที่จะเป็นคนข้างหน้า เวลาถ่าย group shot ที่คนเยอะหน่อยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมอันนี้โชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นเลนส์ Wide ที่ผมใช้ก็คือตัว สิบเจ็ด สามสิบห้า Tamron นะครับ ซึ่งยังเป็น ดี เอส แอล อาร์ อยู่ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใครที่อัปเกรดเป็น mirrorless แล้วเนี่ย ปัญหาเหล่านี้โดนแก้ได้หมดหรือยัง นะครับ แต่ว่าเออถ้าใครยังใช้ ดี เอส แอล อาร์ อยู่ แล้วก็ยังมีปัญหาเหมือนผมอยู่ก็เอาไปใช้ได้ เทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ผมลองสลับมาที่โปรแกรม Lightroom ดูนะครับ ก็คืออย่าง สมมติถ้าเป็นฉากเนี่ยก็คือเมื่อก่อนนะผมจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าเราโฟกัสที่หน้าอ่ะสมมติว่าผมโฟกัสที่หน้าของคนข้างหน้าหรือคน อ ของนาคที่อุปสมบทนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะไปโฟกัสที่พระประธาน นะครับ จริงๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะสีแดงในภาพมันเยอะอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ อย่าง ถ้าเป็นเคสเนี้ย เมื่อก่อนผมก็จะโดนบ่อยๆ ก็คือไปชัดด้านหลัง ข้างหน้าก็จะเบลอนิดหน่อย นะครับ เชื่อไหมครับวิธีการ แก้ไขปัญหาของผมก็คือ โฟกัสที่เท้าของคนข้างหน้าครับ จริงๆ ก็คือ โฟกัสแล้วก็ recompose ใหม่นั่นแหละ มันอาจจะเป็นวิธีการที่ old school นิดนึง แต่ผมค้นพบว่ามันค่อนข้าง work นะครับ เอ่อเพราะว่า depth of field ของเลนส์ Wide อ่ะมันเยอะอยู่แล้ว แล้ว จริงๆ ถ้าเราอยู่ในโบสถ์แบบนี้จะสังเกตว่าเรามัน force มันบังคับให้เราต้องใช้เลนส์ Wide อยู่แล้ว เพราะว่า พื้นที่ถอยหลังบางครั้งเราไม่มี นะครับ หรือว่าญาติโยมอาจจะเยอะบางทีโบสถ์บวชสองรูปอย่างเงี้ย เราก็ถอยห่างจากแบบไม่ได้มากเนาะ เออ มันก็จะมีโอกาสที่เอาเราอาจจะต้องบังคับให้เราต้องใช้เลนส์ Wide ก็คลิปสั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถนำไปลองใช้กันได้ก็คือโฟกัสพื้นข้างหน้าเลยก็ได้นะ เออ โฟกัสพื้นข้างหน้าเลยก็ได้ นะครับ เออเราผมลองใช้งานดูแล้วก็ ก็รู้สึกแก้ปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับผม